พูดคุยเรื่องเข้าไทยวันที่ 29 กรกฎาคม 65 เพื่อนๆที่เข้าไทยแล้วเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรจะต้องรู้อีกไหม เนื่องจากว่ามาตรการการเข้าประเทศก็ยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเหลือการที่จะต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว หรือใบตรวจโควิดสำหรับคนที่ยังไม่ได้ต้องคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอยู่ ทีนี้เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลทบทวนได้อีกทีหนึ่งใน gonoguide.com/reopen นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือสรุปสั้นๆก่อน ก็คือตอนนี้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่จะเข้าไทยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องขอ Thailand Pass นะครับ ไม่ต้องซื้อประกัน แต่อยากจะซื้อเพื่อคุ้มครองด้านสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ได้บังคับซื้อ ไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้วก็ถ้ามีใบรับรองฉีดวัคซีน ก็คือก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนที่เครื่องบินจะออก ก็เขาจะมีการตรวจเอกสารตรงนี้ก่อน แต่กรณีไม่มีใบรับรองฉีดวัคซีน ก็จะต้องไปตรวจโควิดนะครับ เป็น PCR หรือว่า Antigen Test คือแต่ทางไทยจะเรียกว่า Professional ATK คือตัวเดียวกัน ต้องตรวจก่อนบินไม่เกิน 72 ชั่วโมง แล้วก็เอามาโชว์กับเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าตรวจแล้วผลเป็นบวกคือจะไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ฉะนั้นคนที่ไปเที่ยวระยะสั้นแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีน ถึงแม้ว่าปลายทางยุโรปบางประเทศจะให้เข้าได้ แต่ว่าตรงขากลับประเทศตัวเองนั่นแหละ ก็คือเรื่องผลเป็นบวกเนี่ยต้องระวัง แล้วกรณีก็คือมีแค่นี้ ถ้าฉีดวัคซีนก็โชว์ใบฉีดวัคซีนอย่างเดียว จบ ไม่ต้องตรวจใดๆ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องตรวจเป็น PCR หรือว่า Antigen Test ไม่เกิน 72 ชั่วโมง แล้วก็ผลเป็นลบเท่านั้นถึงจะขึ้นเครื่องบินได้ กรณีเด็กนะครับ อันนี้มีสรุปไว้อยู่แล้ว อายุ 0 ถึง 17 นะครับ เราก็เลยจะนับว่าเป็นเด็กนะครับ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็เหมือนผู้ใหญ่ทุกประการ ก็ถ้าเด็กนะครับ 0 ถึง 17 ปีนะครับ สรุปสั้นๆก่อนเลย สถานภาพเดียวกับผู้ปกครองที่มาด้วยกันนะครับ 0 ถึง 17 ปี ฉะนั้นถ้าเด็กถ้าผู้ปกครองฉีดวัคซีนแล้ว เด็กที่มาด้วยกันก็เป็นสถานะฉีดวัคซีนเช่นเดียวกัน ก็คือไม่มีการต้องเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่อง แต่ถ้าผู้ปกครองที่มาไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องมาแยกกัน ก็คือถ้าผู้ปกครองไม่ได้ฉีดเด็ก ก็ผู้ปกครองก็ต้องตรวจใช่ไหมเด็กก็ต้องตรวจตามผู้ปกครองไปด้วย ทีนี้ถ้าเด็กไม่ได้มากับผู้ปกครอง ตรงนี้แหละจะต้องฉีดอย่างน้อย1เข็ม หรือถ้าไม่ได้ฉีดก็ต้องมีใบตรวจโควิดเช่นเดียวกัน ทีนี้ต่อมาเราก็มาดูในคอมเมนต์นะครับของพูดคุยเรื่องเข้าไทยในครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือในเมื่อประเทศเข้าง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือว่าปัญหาตามปกติเหมือนที่ก่อนโควิดก็เคยเป็นอยู่แล้ว ก็คืออย่างเช่นแจ้งที่พักภายใน 24 ชั่วโมง หรือว่าบางอย่างนะครับ ก็ดูว่าแต่ละคนเขาว่ายังไงกันบ้าง อันนี้คือเพิ่งมาจากสต็อกโฮล์มกับครอบครัวสายการบินไทย ตอนแรกกังวลเรื่องผลการขอผลตรวจของเด็กมากแต่ตามที่ได้รับข้อมูลจากคุณออฟ ดูใบวัคซีนของพ่อแม่แค่นั้นมาถึงสุวรรณภูมิไม่ได้ดูอะไรเพิ่มสะดวกตลอดการเดินทางค่ะ ครับถ้าพ่อแม่ฉีดวัคซีนแล้วเด็กต่อให้ฉีดหรือไม่ฉีดก็ตามก็จะเป็นสถานะเดียวกันกับพ่อแม่นะครับวงเล็บ0ถึง17 ปีนะครับ ของคนนี้ก็มีประเด็นเรื่องของการขอวีซ่าเข้าไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนคือชาวต่างชาตินะครับประมาณ50กว่าประเทศนะครับเขาก็จะเข้าไทยได้โดยที่เป็นฟรีวีซ่า ซึ่งก็จะอยู่ในไทยได้30วันแล้วก็ต่ออายุได้อีก1ครั้งที่ตม.ตรวจคนเข้าเมืองใกล้บ้านหรือตม.ประจำจังหวัดก็ได้อีก30วันก็ไปจ่ายเงินประมาณ 1,900 กว่าบาทก็รวมๆแล้ว30บวก30ก็อยู่ในไทยได้สูงสุดไม่เกิน60วัน ทีนี้ก็ดูว่าเราเข้าข่ายประเทศที่มาฟรีวีซ่าได้ไหมซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศฝรั่งเกือบเกือบทั้งหมดนะครับแต่ต้องระวังยุโรปบางประเทศไม่ได้นะแต่ถ้ายุโรปในเขตเชงเก้นน่ะ20กว่าประเทศน่ะเป็นสมาชิกเชงเก้นน่ะได้หมดอยู่แล้วแบบที่อยู่ขอบขอบนอกๆอ่ะ อย่างตะวันออกเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนั้นน่าจะไม่ได้ ก็อย่างเช่นโรเมเนีย บัลแกเรีย อะไรพวกเนี้ยเนี่ยจำไม่ค่อยได้ละ ก็ถ้าอยู่ในเชงเก้นก็คือได้นะครับแล้วก็อเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาอะไรพวกเนี้ยได้หมดแล้วก็ถ้าในเอเชียก็ ญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆเรา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันก็ได้หมดแล้วก็ตะวันออกกลางบางประเทศนะครับ UAE กาตาร์ซาอุดิอาระเบียอะไรเงี้ยได้ฟรีวีซ่าแล้วทีนี้คือ ถ้าเราไม่ได้ฟรีวีซ่าหรือเราจะอยู่เกิน60วันอันนั้นแหละถึงจะต้องขอวีซ่าเข้ามา แล้วคนนี้ก็บอกว่า สามีไปเกิน5วันทางสถานทูตตอบให้ต้องให้ภรรยาออกใบเชิญ พร้อมบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่เขาสงสัยว่า แล้วถ้าไม่มีภรรยาไทยเนี่ยไม่ต้องมาขอวีซ่าเลยหรือไงไม่ใช่คือว่า กรณีที่ไปพักบ้านคนไทยไม่จำเป็นต้องเป็นภรรยาใครก็ได้ ใครก็ได้ก็คือ เนี่ยถ้าเราขอวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยวีซ่าท่องเที่ยว TR วีซ่าเนี่ยอันนี้จะอยู่ในไทยได้60วันแล้วก็ต่ออายุได้อีก30วันรวมแล้วเป็น60บวก30ก็คือ90วัน ก็จะนานขึ้นอีกหน่อยสำหรับประเทศที่ขอมาฟรีวีซ่าไม่ได้หรือประเทศหรือคนที่จะอยู่เกิน60วันแต่ไม่เกิน90นะครับซึ่งการขอวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยก็ถ้าอยู่บ้านคนไทยซึ่งเป็นใครก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้เป็นใครก็ได้เขาไม่ได้ดูเอกสารราชการอะไรเลยแต่เขาก็จะขอใบเชิญจดหมายเชิญสั้นๆว่าจะให้มาพักกับ จะให้นายคนนี้หรือคนนี้มาพักแค่นั้น นะครับก็คือเขียนสั้นๆแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน ก็เราจะเรียกว่าคนไทยเป็นผู้เชิญแต่ถ้าใครที่ขอวีซ่าแต่ว่าไม่ได้พักบ้านคนไทยก็ ใบจองโรงแรมนั่นไง แต่ทีนี้คือถ้าเกิดว่ามี ทะเบียนสมรสไทยแล้วนะครับหรือทะเบียนสมรสต่างประเทศก็ได้ อันนี้คือขอเป็นวีซ่า non O ได้นะครับ non O ก็คือ อย่างเนี้ยถ้ามีภรรยาหรือสามีไทยใช่ไหมก็นี่อะไร non O คู่สมรสอันนี้ก็จะอยู่ในไทยได้90วันแล้วก็ต่ออายุได้อีก1ปีด้วยอยู่ได้นานมาก ซึ่งเอกสารก็แน่นอนพวกทะเบียนสมรสแล้วก็มีพวกจดหมายเชิญอะไรเหมือนเดิมนะครับจากคู่สมรสชาวไทย และบางสถานทูตก็อาจจะให้แสดงเอกสารเรื่องของรายได้ มาถึงไทย 12 กรกฎาคมกับสามีต่างชาติผ่านฉลุยรวดเร็วทันใจไม่มีการตรวจใช้เวลาตั้งแต่ลงเครื่องจนถึงรับกระเป๋าใช้เวลา30นาที ตอนนี้เหมือนกับทางไทยอ่ะตอนลงเครื่องทางไทยเขาจะสุ่มตรวจเฉยๆนะครับก็จะไม่ได้ตั้งด่านเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่การตรวจเนี่ยจะตรวจตั้งแต่ต้นทางอยู่แล้วที่เช็คใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิด อ๋อก็ลืมพูดไปเดือนนี้เป็นเดือนที่แปลกมากๆเพราะว่าไม่ได้มีการประชุมอะไร ปกติต้องมาพูดรายงานกันทุกเดือนประชุมของท่านข้าวต้มแล้วยังไงต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เดือนนี้ไม่มีฮะเหมือนกับว่ามาตรการจะหยุดลงที่แค่นี้อย่างนั้นแหละว่ายังคงเหลือนะยังคงเหลือใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดนะ คนนี้ confirm กลับมาไทย4กรกฎาคมสนามบินที่ไทยไม่ได้ดูเอกสารยื่นพาสปอร์ตก็ผ่านได้เลยก็คงยื่นกับตม.ส่วนเอกสารตรวจโควิดเขาขอดูตอนขึ้นเครื่อง ที่อเมริกากำลังจะกลับไทยแต่กังวลตอนเช็คอินกับสายการบินของฝรั่งเศส ก็คือฉีดวัคซีน แต่จะครบปีแล้วไม่ฉีดเพิ่มคงจะฉีด2เข็มนะ กลัวสายการบินขอเอกสารเรื่อง booster ไม่ครับเขาทางไทยเขาไม่ได้ มีพูดถึง booster เลยก็คือเอาแค่2เข็มนั่นแหละ แล้วก็เรื่องนี้แหละที่อ๊อฟอยากจะรู้นะครับใครมีประสบการณ์ช่วยบอกนิดนึงคนนี้เขาบอกว่าสามีมีวีซ่าเกษียณ วีซ่าเกษียณเหรอเอาเรื่องวีซ่าเขาก่อน วีซ่าเกษียณอายุ1ปีต่อได้อีกค่ะไม่ต้องออกจากไทย เสียค่าธรรมเนียม 1,900 บาทคืออย่างนี้ คือไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงเขาครบคือขอวีซ่าเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถต่อได้อีก1ครั้งชัวร์ๆอยู่แล้วแต่ไอตอนที่ครบหลังจากการต่อครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นต้องออกไหมซึ่งอันนี้เราไม่ชัวร์ไม่มีที่ไหนบอกนะครับอย่างวีซ่าเกษียณ ไม่รู้ว่าวีซ่าอะไรแต่ถ้าเป็นวีซ่า เขาเรียกอะไร non O retirement non OA วีซ่า non OA ก็คือ non immigrant type O ขีด A อันนี้นะครับก็จะอยู่ได้1ปีแล้วต่อได้อีก1ปีถ้าอันนี้จะเข้าข่ายอยู่แล้วแต่พอต่อไอ้1ปีครั้งแรกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นน่ะต่อได้อีกไหมอันนี้ที่เราไม่รู้ แต่ทีนี้ถ้าใช้คำว่าสามีเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวีซ่าเกษียณนะ เพราะว่าวีซ่าเกษียณเนี่ยต้องมีเงื่อนไขของการซื้อประกันด้วยซึ่ง คือถ้าจะซื้อใช้อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็โอเค แต่ถ้าเกิด จะจริงๆไม่ได้จะซื้อ แต่ว่าต้องมาเสียไอ้ค่าประกัน คือเราจะต้องซื้อประกัน long stay ด้วยไง ซึ่งต้องมีเงื่อนไขผู้ป่วยใน 400,000 ผู้ป่วยนอก 40,000 อะไรของเขานั่นน่ะ ค่าประกันแพงมาก แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นตามอายุด้วยนะครับ ยิ่งอายุมากยิ่งแพงอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้ามีทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย เป็นวีซ่า non O คู่สมรสน่าจะดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องซื้อประกัน ซึ่งถามว่าใช้ประกันต่างประเทศได้ไหม อันนี้คือต้องเข้าข่ายไอ้เกณฑ์การเงินของเขานะครับ ก็ต้องดูว่าเข้าข่ายไหม ถ้ากรณีเราขอวีซ่าท่องเที่ยวไป แต่เราขอไปแค่2เดือน เราสามารถอยู่เกินวันที่เรายื่น ขอไปได้ไหมคะ อันนี้ถ้าขอวีซ่าท่องเที่ยวมาก็ให้ไปต่ออายุอีกดีกว่าครับ ก็ต่อได้อีก30วัน อันนี้ ก็ตามคำถามเขาอะ อยู่2เดือนแล้วจะอยู่เกินได้ไหม ก็ไปต่ออายุดีกว่า ก็จะได้อีกเป็นเดือนที่3แต่ทีนี้คนมาฟรีวีซ่าหรือขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ต้องระวังตรงนี้ เพราะว่าตม.เขาอาจจะขอดู จริงๆอาจจะไม่เชิงตม.แต่ตัวไอสายการบินนั่นแหละ จะขอดูตั้งแต่ต้นทางเลย บางสายการบินนะครับ ว่า มีตั๋วเครื่องบินขากลับไหมอย่างเงี้ย ก็แล้วทีนี้คือบางทีเราแบบ ตั๋วเครื่องบินวันเรามันเกินไง อาจจะอ้างว่าจะมาต่อวีซ่าในไทย ฉะนั้นสมมุติว่าอาจจะมา2เดือน แล้วตั๋วเครื่องบินก็ขากลับก็คือ2เดือนด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามาฟรีวีซ่าซึ่งอยู่ได้30วันเป็นเบื้องต้นก่อนอย่างเงี้ย แล้วทีนี้บางสายการบินเขาอาจจะมีปัญหา ฉะนั้นตั๋วขากลับเราก็น่าจะเป็นแค่ ถ้ามาฟรีวีซ่า30วันก็ขากลับก็คือต้องภายใน1เดือนด้วยนะครับ หรือถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็เนี่ยตั๋วขากลับก็ภายใน60วัน แล้วค่อยไปเลื่อนตั๋วเอาทีหลัง หรือถ้าใครจะเสี่ยงนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือตั๋วขากลับก็เป็นไปตามปกติ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าขอดู ขากลับที่ตรงตามเงื่อนไขวีซ่าอันนี้แหละ นะครับ30วันฟรีวีซ่าก็ต้องกลับภายใน30วัน60วันวีซ่าท่องเที่ยวก็ต้องกลับภายใน60วัน แต่ถ้าเราตั๋ว ปกติของเรามันเกินอ่ะเราก็ไป ยืนซื้อตรงนั้นเลยก็ได้ ซื้อไอ้ low cost อะไรที่ออกไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ที่กลับตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตั๋วขาออกเหมือนกัน คือเขาต้องการดูตั๋วขาออกสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว แต่ถ้าเป็น non O หรืออะไรเงี้ยเขาก็ อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่า มันคือเรามานานไง จากฝรั่งเศสค่ะ คุณสามีทำวีซ่าทางออนไลน์ได้รับเมื่อเช้านี้ ได้วีซ่า3เดือน แต่ซื้อตั๋วไปอยู่ไทย4เดือน ก็ใช้คำว่าสามีแล้วก็วีซ่า3เดือนก็คงจะหมายถึง non immigrant type O spouse visa ก็คือวีซ่าคู่สมรสนะครับ แต่อยู่ไทย4เดือนก็คือแสดงว่ากะจะต่อใช่ไหมที่ออฟบอกว่าอยู่ non O คู่สมรสอยู่ในไทยได้90วันแล้วก็ต่อได้อีก1ปีฉะนั้นก็ถ้าไปต่อก็แสดงว่าอยู่4เดือนได้แน่นอน สอบถามคนที่กลับไทยหน่อยค่ะสำหรับคนที่มีสามีกับลูกชาวต่างชาติต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็มันมีสอง อะไรนะสองขั้นตอนขั้นตอนแรกคือขั้นตอนโควิดก็ มีอันนี้เขาบอกว่ามีใบฉีดวัคซีนโอเคก็โชว์ใบฉีดวัคซีนอย่างเดียวจบคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องเป็น PCR หรือแอนติเจนผลเป็นลบอย่างที่บอก ทีนี้ลูกก็คือ ถ้าพ่อแม่ฉีดวัคซีนแล้วก็เด็กก็คือถือว่าได้ฉีดวัคซีนตามไปด้วยถ้าพ่อแม่ไม่ได้ฉีดเด็กก็ถือว่าไม่ได้ฉีด นะครับทีนี้ อีกขั้นหนึ่งคือขั้นของวีซ่า ถ้าเกิดว่า มาแบบไหนมาฟรีวีซ่าได้หรือเปล่าก็โอเค แต่ระวังตั๋วขากลับก็คือต้องไม่เกินเงื่อนไขของวีซ่านะครับ มีคนบ่นเอาขอวีซ่าออนไลน์เอกสารยิบยิบยิบย่อยย่อยเยอะแยะมากกว่าตอนขอด้วยตัวเองค่ะวีซ่าครอบครัวที่เคย ตอนขอที่ยังไม่มีไทยอีวีซ่าง่ายสบายกว่าไม่รู้กี่เท่า ก็ใช่ครับก็คือความสะดวกมันอยู่แค่ที่ว่าเราก็ไม่เขาเรียกนะขอทางออนไลน์เสร็จแล้วเขาก็พิจารณาเสร็จแล้วเขาก็ส่งไอ้วีซ่ามาทาง คือตอนนี้เป็น stickerless แล้วนะครับไม่ติดสติกเกอร์บนพาสปอร์ตของเราแล้วก็ถ้าได้วีซ่าเขาก็ส่งมาทางอีเมลเป็นไฟล์แนบในอีเมลนะครับก็ปริ้นอันนั้นมาเลย แต่ว่าเมื่อก่อนก็คือถ้าไม่ใช่ไปขอที่สถานทูตเลยซึ่งบางคนก็เดินทางไกลก็ต้องเป็นส่ง ขอทางออนไลน์นั่นแหละแต่ส่ง สุดท้ายก็ต้องส่งพาสปอร์ตไปให้เขาติดสติกเกอร์วีซ่าแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ทีนี้บางคนที่เคยชินกับการขอไอ้ ที่สถานทูตเนี่ยก็อาจจะมองว่ายากนะจริงๆมันก็เยอะเยอะขึ้นจริงๆนั่นแหละเอกสารยุบยับอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับอันนี้มีคนมา confirm เรื่องตั๋วออกนะครับอย่างที่บอกนะตั๋วถ้ามาฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยตั๋วต้องเป็นตามเงื่อนไขของวีซ่านะครับมีบางคนเคยไง ตั๋วกลับนี่กลายเป็นอยู่ไทย36วันอย่างเงี้ยแต่มาฟรีวีซ่าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องเพราะว่ามันต้องไม่เกิน30ไงตั๋วออก ทีนี้เขาก็บอกว่า ตั๋วขากลับไม่จำเป็นต้องกลับไปประเทศต้นทางหมายถึงตั๋วขาออกจากไทยไปประเทศเพื่อนบ้านก็ได้อย่างเขาก็ยกตัวอย่างกรณีต่างชาติเข้าไทยไม่มีวีซ่าก็คือมาฟรีวีซ่านั่นแหละเพราะว่าเป็นพาสปอร์ตนอร์เวย์ถึงไทย22สิงหาแต่มีตั๋วไม่มีตั๋วขากลับนอร์เวย์นะ แต่มีตั๋วขาออกจากไทยไปเวียดนาม17กันยา ก็ได้เหมือนกัน <laughs> เอานึกว่าจะเล่าก็คือแบบนี้ตอนเช็คอินก็ไม่มีปัญหาขึ้นเครื่องได้ใช่ไหมคะ <laughs> นึกว่าจะเล่าว่าเคยว่าทำแล้วได้สิครับคือมันเป็นเชิงกฎสากลอยู่แล้วว่าประเทศอื่นเขาก็อย่างนี้เหมือนกันถ้าเกิด ไปแบบท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ เขาก็เรียกรวมๆว่าท่องเที่ยวนะเพราะจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้มาเที่ยวก็ได้แต่ว่าเขาเรียกรวมๆอย่างเงี้ยก็จะต้องมีตั๋วขาออก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องกลับไปต้นทางก็คือออกไปที่ไหนก็ได้ออกไปที่อื่นก็ได้ เหมือนว่าเขาต้องการความมั่นใจว่าสุดท้ายจะออกจากประเทศเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ครับก็หมดแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆที่เข้าไทยมาแล้วหรือกำลังจะมานะครับ มี คำถามหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องอะไรบ้างนะครับก็สามารถโพสต์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ